การเลือกตั้งในออสเตรเลียผ่านพ้นไปแล้วนะคะ และก็ได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่ซึ่งเป็นผู้นำพรรคเลเบอร์ และเปิดทางให้พรรคนี้ขึ้นมาบริหารประเทศเป็นครั้งแรกในรอบ 15 ปี เพื่อพูดถึงนโยบายการต่างประเทศก็คงจะไม่ต่างจากนายกรัฐมนตรีคนเดิมนะคะ สกอตต์ มอริสัน เพราะว่าออสเตรเลียก็คงจะคงนโยบายที่ไม่ค่อยเป็นมิตรกับจีน และย้ำความเป็นพันธมิตรที่เหนียวแน่นของสหรัฐต่อไปค่ะ แต่อีกด้านหนึ่งในแง่ของภูมิหลังของนายกรัฐมนตรีออสเตรเลียคนใหม่ มีความน่าสนใจอย่างมากนะคะ เพราะว่ามาจากภูมิหลังที่ครอบครัวก็ไม่ใช่ครอบครัวที่ร่ำรวย แต่เขาก็ต้องการสานฝันให้คนออสเตรเลียเห็นค่ะ ว่ามาได้ไกลถึงขนาดนี้ค่ะ แอนโทนี อัลบานิซี นายกรัฐมนตรีคนที่ 31 ของออสเตรเลีย เป็นหัวหน้าพรรคเลเบอร์ ที่คว้าชัยให้พรรคได้บริหารประเทศเป็นครั้งแรกในรอบ 15 ปี
I am incredibly honoured and humbled to have been sworn in as Australia's 31st Prime Minister. Australians have voted for change, and my government intends to implement that change in an orderly way.
ในเว็บเรื่องราวของเขา แอนโทนี อัลบานิซี เล่าว่า ความฝันของแม่คืออยากให้เขามีชีวิตที่ดีกว่า ในคืนวันเสาร์ที่รู้ผล ว่าชนะเลือกตั้งเขาปราศัย
My Labor team
ว่า
will work every day
ออสเตรเลียเป็นประเทศที่ไม่ธรรมดา
to bring Australians
เมื่อลูกชายของแม่เลี้ยงเดี่ยวที่
together,
พิการต้องอาศัยเงินบำนาญเลี้ยง
and I will lead a government
ลูกในแฟลตของรัฐ
worthy of the people of Australia.
เด็กชายคนนั้นได้มายืนต่อหน้าพวกคุณในฐานะนายกรัฐมนตรีของออสเตรเลีย
A government as courageous and hardworking and caring.
อีกหนึ่งจุดผกผันของชีวิตก็คือแม่ของเขาที่ป่วยด้วยโรคข้ออักเสบ บอกความจริงเมื่อเขาอายุ 14 ปีว่าพ่อยังไม่ตาย และที่จริงพ่อกับแม่ไม่ได้แต่งงานกัน คาร์โล อัลบานิซี แม่ของเขาเป็นพนักงานต้อนรับบนเรือสำราญ พบกับพ่อเมื่อปี 2505 ตอนที่กลับไปที่ซิดนีย์ หลังจากเดินทางข้ามเอเชีย อังกฤษและยุโรป แม่ตั้งท้องได้ 4 เดือน และได้ให้กำเนิดเขาในวันที่ 2 มีนาคม ปี 2506 แอนโทนีเริ่มตามหาพ่อหลังจากแม่เสียชีวิตในปี 2545 จนในที่สุดได้พบกันในปี 2552 ซึ่งพ่ออยู่ทางตอนใต้ของอิตาลี ในวันที่เขาไปร่วมประชุมในฐานะรัฐมนตรีของประเทศ เขาได้พบกับพ่อในที่สุด เรื่องราวการต่อสู้และการขาดโอกาสในวัยเด็กของแอนโทนีได้กลายเป็นจุดขายที่เขาให้ความสำคัญกับการให้ความช่วยเหลือทางการเงินแก่คนซื้อบ้านหลังแรกที่กำลังเจอปัญหาอสังหาริมทรัพย์พุ่งสูง เรื่องนโยบายการต่างประเทศน่าจะเป็นโจทย์ที่ท้าทายสำหรับผู้นำคนใหม่ของออสเตรเลีย
I, Anthony Norman Albanese,
และงานแรกที่ประเดิมตำแหน่ง
do solemnly and sincerely.
คือเดินทางไปร่วมประชุมกลุ่มภาคี 4 ประเทศ ที่เน้นด้านความมั่นคง หรือควอดที่กรุงโตเกียว โดยเขาจะได้พบกับโจไบเดน ประธานาธิบดีสหรัฐ ฟูมิโอะ คิชิดะ นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น และนเรนทราโมดี นายกรัฐมนตรีอินเดีย อัลบานิซีย้ำว่าจะเดินตามแนวทางของสกอตต์ มอริสัน อดีตนายกรัฐมนตรี เรื่องคงการแข่งขันในเชิงยุทธศาสตร์กับจีน
Well, what I have said and we maintain is that the relationship with China will remain a difficult one. I said that before the election. That has not changed. It is China that has changed, not Australia. And Australia should always stand up for our values, and we will in a government that I lead.
ขณะที่เพนนีวอง รัฐมนตรีต่างประเทศคนใหม่ของออสเตรเลีย บุคลิกไม่ธรรมดา ในคืนที่พรรคเลเบอร์ชนะเลือกตั้ง วองขึ้นไปกล่าวปราศัยบนเวที ระหว่างรอให้นายกรัฐมนตรี
Thank you, everybody.
ปรากฏตัว
Thank you for your
ระหว่างนั้นคนตะโกนเชียร์
support. And
เพนนี เพนนี
thank you, everybody.
จากนั้นเธอกล่าวปราศัยด้วยท่าทางสบายๆอย่างมั่นอกมั่นใจ แต่กินใจคนฟัง
That tonight we can take that step forward to fulfilling the promise of the Uluru Statement from the Heart.
การเรียกร้องให้คนออสเตรเลียเคารพต่อชนพื้นเมืองอบอริจิน ในฐานะเจ้าของแผ่นดิน และต้องมีเสียงในรัฐสภา โดยจะต้องระบุไว้ในรัฐธรรมนูญ วองเป็นวุฒิสมาชิกเกิดในมาเลเซีย ระบุบนเวทีว่าออสเตรเลียได้เลือกความหวัง เลือกอนาคต รัฐบาลจะแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อม เป็นรัฐบาลเพื่อผู้หญิง และจะเป็นรัฐบาลที่รวมใจทุกคน คำพูดของวองได้ใจคนฟังไปเต็มๆ ถึงกับมีความเห็นว่าดูเหมือนจะแย่งซีนไปจากผู้นำคนใหม่ อัลบานิซีและวองเดินทางไปร่วมประชุมที่ญี่ปุ่นด้วยกัน เป็นภารกิจแรกหลังจากชนะเลือกตั้ง ก่อนหน้านี้พรรคเลเบอร์ระบุว่าข้อตกลงด้านความมั่นคงระหว่างจีนและหมู่เกาะโซโลมอน ถือว่าเป็นความล้มเหลวที่สุดของนโยบายการต่างประเทศในแปซิฟิก นับตั้งแต่ยุคสงครามโลกครั้งที่2โดยความสัมพันธ์ระหว่างออสเตรเลียกับจีน ซึ่งเป็นคู่ค้าที่ใหญ่ที่สุดของประเทศอยู่ในขาลง สองประเทศตึงเครียดกันเรื่องการค้าที่มาของโคโรนาไวรัส และเรื่องความมั่นคง โดยเฉพาะหลังจากออสเตรเลียเข้าร่วมข้อตกลงไตรภาคีออคัสกับสหรัฐและอังกฤษ